ใช้เวลานิดนึงครับ มาพามาดูนี่นะครับ เขามาทำ double top ใน time frame เล็ก แต่ว่าจะถึง TP ไหมนะครับ ถึง TP ไหมนะ TP เราเหลืออีกนิดเดียวเองอะ ตอนนี้หกเจ็ดเจ็ด เหลือหกเจ็ดแปดจุดสามเองอะนิดเดียวเนาะนิดเดียวจริง ๆ นะครับ <coughs> ตรงนี้ผมไม่โลภแล้วนะครับ ผมจะ ผมจะขยับ trailing แล้วครับ คือผมไม่โลภแล้ว ผมดูแล้ว ได้สูงแล้วอ่ะ <coughs> ผมเอาสามร้อยนะ ตั้ง trailing ไว้ที่สามร้อยนะ อ่ะ ผมเอาแค่สามร้อยละ เพราะ trailing ผมอยู่ใกล้แล้ว มัน มันไม่ไปสักทีนะ <coughs> จริงๆมันควรจะไปได้แล้ว <laughs> ควรจะจบงานได้แล้วง่ายๆ เฮ้ย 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 เท่าไหร่ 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 สี่ร้อย โอ้ย ไม่เอา ไม่ทันนะครับ ว้าย เนี่ยมันใจบางไง มันออกหลอดใหญ่ไง มันเป็นอย่างเงี้ย มันจะเสียดายเงิน <laughs> เพิ่งบอกไปแมบๆว่าผมจะไม่นั่นนะ แต่ก็เงินเนี่ยมันคือสูงละ ถ้าสี่ร้อยผมปิดนะ ปิดแล้วนะครับ ไม่เอาละ เก้าสิบสามเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาไปนี่นะ โอ้ย อ่ะ มาลุ้นช่วยกัน <laughs> วันนี้แบบ Asia Time แบบโหดโพด ได้เงินโหดเลย ตืด ดีด อืม นี่อย่างนี้ โอ้ ยังไปได้ไกลอยู่ ไปโถเจ้านาย โอ้ ยังอยู่ ไปได้อยู่ ไปเถอะเว้ย น่าจะจบแค่นี้แหละมั้ง ไม่ไปแล้วนะครับ ชักไส้ละ ชักไส้ละ <coughs> ห้านาทีชักไส้แตะเทียริงแล้ว อ๋อ ยัง เทรลิ่งมูลค่า ร้อยหกสิบ นะครับ ไม่ไปต่อนะครับ ไม่ไปเอาต่อ <coughs> จริงๆตอนนี้ สี่ร้อย ผมก็จบงานแล้วนะ ผมน่าจะเลิกแล้ว จะได้ไปทำสวนทำไร่ทำนาอะไรกันไป ไม่ได้วะ ได้สามร้อย สามร้อยก็สามร้อยวะ ดีกว่าห้าสิบเนาะ เพิ่มมาสองร้อยห้าสิบเหรียญ หรือเปล่า หรือเปล่า อ้าว ไม่แน่ครับ ตอนนี้อีกหนึ่งนาที โอ้ ถ้า อีกหนึ่งนาที ถ้าจบปิดตรงนี้ผมว่าน่าจะถึงนะ โมเมนตัมมันมาแล้วอ่ะ อีกครึ่งนาทีนะ อีกสิบห้าวิอ่ะ <coughs> ผมว่ามันปิดปุ๊บมันจะปืดปืดปืดไปเลย โมเมนตัมมันมาแล้วนะ หกวิ ห้าวิ อ้าว ห้าวิ หกวิ อ้าว มาแล้ว จบแล้วนี่ อ้าว จบแล้ว สี่ร้อยไป สี่ร้อยถึงอ่ะ ถึงแน่นอนครับ <coughs> สี่ร้อยแล้ว ปิดแล้ว สี่ร้อยสิบสาม ดอลลาร์ ว้า ไม้นี้ โหด นะครับ ได้สี่ ได้สี่เหรียญตามที่ใจปรารถนา จาก setup นี้นะครับ หลังจาก setup นี้ อ่ะ อ่ะ มา มา มาดูตรงนี้ สมมุติถ้าผมเทรดตรงจุดนี้แล้วผมจบแล้วผมกำไรแล้ว ผม ผมมาถึงจุดนี้แล้วผมทำอะไรต่อนะครับ สิ่งที่ผมทำคือผมไม่ทำเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมาถึงโซน มาถึงโซนมันจะมี liquidity ในโซนเนี่ย อย่าลืมนะครับ โซนเนี่ยมันคือ มันคือเงินนะ โซนเนี่ยมันคือเงิน คือ market maker อะจะพยายามสร้างเกมเอาไว้ให้เราเล่นนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย ทั้งบนทั้งล่างนะ ไม่ได้ ไม่ได้เฉพาะล่างอย่างเดียว อ่า market maker เรารู้ว่า เอ้ย มันมีคนมองว่าตรงนี้เป็นโซนเล็กๆ อ่า อาจจะมาถึงตรงนี้แล้ว sell นะครับ เนี่ย เขาก็จะทำบางสิ่งบางอย่างให้เราเข้าไปอยู่ในเกมเขานะครับ <coughs> แล้วเราก็จะสนุกสนานกับเกมนะครับ เพราะว่าการเล่นเกมมันสนุกนะ อ่า สำหรับผมมันสนุก ทีนี้ผม ผมก็ไม่เล่นแล้ว ผมทำอะไร ผมก็ปล่อยไปเลยนะครับ จนนู่นแหละ ผมจะกลับมาดูอีกทีก็หกโมงเย็นอะไรนู่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ วันนี้กำไร เนี่ย ไม้เนี่ย ไม้เนี่ย เฉพาะไม้เนี่ยกำไรไปเท่าไหร่ละ เจ็ดร้อยอ่ะ อ่ะ คุณคิดดู เฉพาะไอ้ไม้เนี่ยที่ผมเทรดจากตรงเนี้ย แต่ผมออกหลอดหนักนะ อย่าทำตามนะครับ หวัดเสียว หวัดเสียว <coughs> แต่ใจผม ผมมองว่ามันน่าจะไปถึงตรงนี้ได้นะครับ คือถ้าจะยังไงมันก็น่าจะทิ่ม ทิ่มโซนขึ้นไปนะครับ แล้วมันทำอะไรก็ค่อยว่า แต่ตอนนี้ผมไม่สนใจแล้ว อันนี้ผมจะบอกเวลาที่ผมชนะแล้วนะครับ ผมจะจบเลย ผมจะไม่สนใจเลย คือ โครงสร้างราคาคุณจะไปทางไหนก็เรื่องของคุณเลย คุณแล้วแต่คุณเลย วันนี้ผมอาจจะไม่กลับมาดู ไม่กลับมาดูเกมแล้ว แต่อาจจะมาบ้าง แต่ไม่เทรดแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้กำไรเยอะแล้วนะ แค่นี้นะครับ เนี่ย การผมเทรดโครงสร้างราคาบางคนอาจจะมองว่าผมเทรดแบบเอ้ยกำไรยาวๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ ผมชอบเทรดสั้น ผมนิสัยผมชอบเทรดสั้น ผมชอบทำ ทำ ทำสวน ผมจะเอาเวลาไปทำสวน <coughs> เอาเวลาไปทำไร่ทำสวนครับ เดี๋ยวขอดู ขอดู time frame ใหญ่เกิดอะไร time frame ใหญ่ยังไม่หลุดนะ time frame ใหญ่ก็ยังไม่หลุดจากเทรนนี้ไป <coughs> ก็ ยังมีอะไรให้เราเล่นอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาสร้างเกมเนี่ย อ่ะอย่าลืมนะว่าเส้นเทรนเนี่ย เส้นเทรนอย่างเงี้ย มันก็เป็น liquidity อย่างหนึ่งนะครับ เป็น liquidity อย่างหนึ่งนะ อันเนี้ย เนี่ย เป็น liquidity อย่างหนึ่ง เจ้ามันจะรู้ว่าเอ้ย เราขีดเส้นเทรน มันรู้หมดแหละ พวกเจ้าอ่ะ รู้ดี พวกรู้เยอะอ่ะ เออ แล้วมันก็จะรู้ว่าตรงเนี้ยมันสามารถที่จะ ทำอะไรได้บ้าง ก็คือตรงนี้ก็เป็นเงินทั้งนั้นแหละครับ เนี่ย เป็นเงิน เป็นเงินทั้งนั้นแหละ เป็น liquidity อย่างหนึ่งเนี่ย อย่างเงี้ย เป็นหมดเลยนะ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย ชัดเจนเลยอันเนี้ย นี่ก็ชัดเหมือนกัน เนี่ย ลงมาเก็บ liquidity นะ ประมาณนี้นะครับ ตามเส้นเทรนนะครับ <coughs> เนี่ย เริ่มเส้นเทรนตรงนี้ก็มีลงมาเก็บหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ไป แล้วก็สร้าง liquidity ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามอง เรามองทุกอย่างออก เราก็จะไม่ค่อยเป็นเหยื่อสักเท่าไหร่นะครับ เราก็จะแบบ หาจุดที่ปลอดภัยของเรา แล้วก็เขาเรียกว่าจุด safe zone อ่ะ ผมก็จะมี safe zone ของผมเนี่ยคืออย่างเงี้ย ผมก็จะมี Asia Time แล้วก็ อ่า ผมก็จะเทรดแบบไปเรื่อยๆเอื่อยๆ ไปตามโครงสร้างราคาไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ถึง ที พี ด้วย โอ้โห เป็นไง เนี่ย ไม่รอเห็นไหม ถึง ที พี แล้ว ที พี สบายๆเนี่ย ผมว่าถึง ที พี บนไหม ถึงนะ ผมว่า ไม่รู้หรอก แต่ตอนนี้มันถึงแล้ว มันโมเมนตัมมันมาแล้วไง มันจะเหวี่ยง มันจะเหวี่ยงไปนะครับ ค่อนข้างที่จะ ผมว่าน่าจะ น่าจะไปได้ไกลอยู่ ก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆ วันนี้ผมก็จบงานแล้วนะครับ ก็เอาให้ดูนะครับ มาให้ดู เพราะว่าเมื่อกี้มันรอนานเกินไปกว่ามันจะ พี พี กว่ามันจะลงไป clearing แต่มันก็เกือบลงไป clearing เลยนะ มันลงไปแบบ เหลืออยู่ แปดสิบ ดอลน่ะ แปดสิบ หรือ หรือ เก้าสิบ ดอล แปดสิบ ดอลน่ะ พอผมตั้ง clearing ไว้ ห้าสิบ กว่าดอลนะ มันจะถึงอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าด้วยความที่โมเมนตัมของมันอ่ะ เวลาเราเทรดนะครับ เราจะรู้นะครับ ช่วง ช่วงที่มัน บี โอ เอส นะครับ มันจะมีโมเมนตัม <coughs> อันนี้ผม ผมจะให้ดูอีกเพิ่มอีกนิดนึงครับ เพราะว่า ต่อไปเราต้องไปเรียนรู้เรื่อง บี โอ เอส เนี่ย เนี่ย จะเอา time frame time <coughs> frame ใหญ่ <coughs> time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย อ่า ผมให้ดูนะครับ อย่างเช่น อืม อย่างเช่น อย่างเช่น บี โอ เอส บี โอ เอส ตรงนี้ อันนี้เป็น CHoCH นะ ผมมองว่า ผมมองว่าเป็น CHoCH แล้วกัน อันนี้ผมมองว่าเป็น CHoCH แล้วเนี่ยเป็น บี โอ เอส บี โอ เอส คือคือตรงนี้ อืม อันนี้ CHoCH CHoCH เนี่ยแล้วก็มีการสร้าง demand ไว้ใต้ CHoCH นะครับ แล้ว แล้วเห็นเห็นอะไรไหมครับเนี่ย ไอ้แท่งเนี้ย เห็นไหมครับ มันวิ่งไปไกลมากเลยนะ จาก บี โอ เอส ตรงเนี้ย เรามองตรงนี้เป็น บี โอ เอส แล้วกัน อ่ะ สมมุติเป็น บี โอ เอส คือ break break structure ตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วเนี่ย มันวิ่งไปค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าโมเมนตัมมันมาแล้ว เห็นไหม จากจุดเนี้ยวิ่งมาวิ่งมาครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ พอมันเบรกออกไป แทนที่มันจะเบรกไปนิดเดียวแล้วมันลงไม่อะมันมีโมเมนตัม มันไปอ่ะ เออ ไอตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ผมมอง ผมมอง ผมมองลักษณะเดียวกันเนี่ยเห็นไหม ลักษณะเดียวกันนะครับ อันเนี้ยมี โอ้ มี demand ด้วยตรงนี้ demand คอยดัน เนี่ยพอเราเล่น time frame เล็กเราไม่ดู time frame ใหญ่แล้วก็ เราก็อาจจะพลาดโอกาสนะ งามๆนะครับ มันไหลลงมาถึงตรงนี้ก็เข้าออเดอร์เพิ่มก็ได้นะ แต่เราอย่าไปโลภอะไรมากมาย เราไป เราไปของเราแบบนี้ ขอให้คุณแม่นโครงสร้างนะครับ ขอให้คุณแม่นโครงสร้าง คุณมี stop loss ที่ถูกต้องนะครับ คุณมี ที พี ที่เหมาะสมนะครับ ผมว่าแค่เนี้ยคุณสามารถที่จะพัฒนาการเทรดของคุณได้แล้ว อ่า คุณอย่าเพิ่งไปมองไปมองวิธีการที่จะดึงตลาดเงินตลาดให้ให้เพิ่มมากขึ้น อย่าเพิ่ง ตอนนี้เอาแค่มองมองอ่า โครงสร้างตลาดให้ออกก่อน แล้วก็ค่อยๆเก็บไปนะครับ <coughs> แล้วดูวิธีการที่ผมจะดูตรงนี้ว่ามันจะไปที่ไหนนะครับ สมมุติ ตรงนี้มันเบรกตรงนี้นะ อ่า ผมวาง ตรงนี้ นี่ ส่วนมากนะครับ โดยส่วนมากนะครับ ผมจะวัด Fibo นะครับ จากจุดเนี้ยวิ่งออกไปเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เสมอนะครับ โดยส่วนมากนะที่ผมชอบชอบเลยอ่ะ ไอ้ท่าไม้ตายของผมนะ ซึ่งฟิโบนัชชีนะครับ ผมจะ ผมจะเอาไปช่วยเอาไปสอนเพิ่มใน ในในบทถัดไปก็คือเรื่อง บี โอ เอส เรื่อง CHoCH นะ เพราะว่าเราจะต้อง ในจุด บี โอ เอส จุด CHoCH เนี่ย มันจะมีจุดที่น่าเข้าออเดอร์ครับ มันจะมีจุดไหนที่เรา อ่า น่าสนใจที่จะเข้าเข้าแล้วได้เปรียบที่สุดนะครับ ก็คือลักษณะประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเค อันนี้ผม ผมออกก่อนนะ Fibo เพราะนั้น ไปดู Fibo เพิ่มขึ้นก็ได้ แต่ว่าในพื้นฐานเบื้องต้นตอนนี้ก็คือดู บี โอ เอส กับ CHoCH ก่อนนะครับ เพราะว่าในคลิปหน้าเราจะต้องเจอกันแน่นอน ภายในอาทิตย์นี้นะครับ ภายในอาทิตย์นี้ ไม่ว่าไม่รู้ว่าวันไหนเหมือนกันนะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โชว์โชว์โชว์การการปิดออเดอร์นะครับ จริงๆมันไปชน ที พี ถ้ารออีกนิดเดียวแต่ผมไม่ได้รอ ผมใจบางบางนะ <laughs> เวลาได้กำไรเยอะเนี่ยผมใจบางนะครับ <coughs> โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ